ศรีสะเกษนะจ๊ะอร่อยอร่อย
ของศรีสะเกษ
คุณตา
โอ้สวย
สวยมากนะพ่อเนาะ
สวยมากเลย น่าทานจริง ไงน้องร้อย
ยังไงเนี่ย มีคนมาช่วยรีวิวทุเรียนด้วยนะคะ คือโดยส่วนตัวนะคะคิดว่ามันหวานมากนะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่ Niang Living ค่ะนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวทุเรียนจากศรีสะเกษนะคะเพราะสั่งมาทั้งหมด2ลูกนะคะก็จะเป็นประมาณ6กิโลนะคะแต่ในกล่องก็เขียนว่า 5.8 มันก็ขาดไป2ขีดแต่ว่าเขาจะโอนเงินให้คืนแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะก็เขาอุตส่าห์ส่งมาให้เนาะ <laughs> ก็จะเป็น2ลูกนะคะเดี๋ยวจะมาดูซิว่าเปิดยากไหมแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะลักกี้จะมาเปิดกล่องทุเรียนเนาะ เราจะมาเปิดกล่องกันเนาะลักกี้เนาะ ใช่ไหมลูกเอาไปดมทุเรียนให้หน่อยสิสุกยัง
ลักกี้
ลักกี้มานี่มา ดูแล้ว
ลักกี้
มาดูแล้ว
ลักกี้นะ
เรามาเปิดทุเรียน
ลักกี้
ลักกี้ช่วยเปิด ลักกี้ช่วยเปิด อ้าวขาด2ขีดโอนคืนค่ะโอ้ยลักกี้ช่วยแล้ว นี่น้องดูโอ้ยหู โอ้โห ดู ทุเรียนมาจากศรีสะเกษนะคะ อันนี้จ่ายไปทั้งหมด 1,125 บาทโอ
สองลูก้โอ้โห
2 ลูก ส่งมาจากศรีสะเกษนะคะทุเรียนภูเขาไฟ เย้ ลักกี้ดู ลักกี้ดู <laughs> ลักกี้ดูหอมไหม หอมไหม เอาได้ลูกใหญ่เหมือนกันนะยาย
หล่อซ้ำได้ไหม
โอ้โหมันก็น่ากินนะ
เออ
หอมหรือยัง เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเนาะ
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจาะดูก่อนเนาะว่ามันสุกหรือยัง เขาบอกให้จิ้มนิดนึงเฮ้ยน้อง มีหมาซนมาคอยด้วยนะคะ โย <laughs> มืออาชีพ จะแกะได้กินไหมดอกเรา
นั่นน่ะ
<laughs> มีหมาซน
ลักกี้
ลักกี้ไม่ต้องซน
ลักกี้ sit here sit
โอ้สุกแล้วยาย
เออสุขสิโต
<laughs> อ้าวสุกแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเนาะ
อ่าเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีกลุ่มคเนีย
สวัสดี
วันนี้มาเธอเอ้ยเอา
แดงแดงเออไงวัน บ้านรับทุเรียนยางจะไง
โมปีโมปีซีสเก
อร่อยมาก
โมไป
ผมที่สา
ต
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเก
ค่
ษ
ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ
ะ
ภูเขาไฟ
2ลูกนี้เราก็สั่งไปทั้งหมด 1,120 บาทนะคะเพราะเขาบอกว่าสุกแล้วเนาะอันเนี้ย
ดีดี ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ส่งมาถึงเกาะลันตาเลยนะคะจากศรีสะเกษเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะเปิดเป็นไหมทุเรียน
ลงมือ
ลงมือแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูฝีมือ
ลงมือลงมือ
ยอมข้างกี่แกะแจ้หนอตาหนอ เมนบอกี่แกะแจ้บอ
ไม่ได้สังเกต
ยอมเคยอีซูนกี่แกะเจเองดูจิก็
ไม่ได้สังเกต
ทำไม่เป็นดอกแบบนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนแล้วคนลุ้น
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ได้แล้ว
จะได้ไหมตา
ได้
โอ้
สวยงาม
ทุเรียนศรีสะเกษครั้งแรก ที่สั่งมากินถึงเกาะลันตา
สวย
สวยไหมพ่อ โอ
โอ้สวย้ตาตรจานมาดะ
ตายาย ดู โอ้โห
สวย
สวยไหมยาย
สวย
ใครจะได้ชิมอันแรกนะครับคุณผู้ชม
สวย
มาอีกแล้วมีคนมายุ่งอีกแล้ว
<laughs>
ลักกี้กินทุเรียนเป็นไหม ลักกี้ นี
ลักกี้ลัก่กี้
เย้ลูกแรกครับลูกแรก
ลักกี้ ลักกี้
น้องอย่าดื้อนะเดี๋ยวไม่เรียวเด้อ เธอจะนาติดเด้อโนตาเนาะ
อืม
ชิมเลยตา
งั้นก็เชาะเจนปีกันเวียเลย
ร้อนร้อน
เชาะเจนปี วีตวงเวียก็บอกปอกอยู่
เอ็นบอก มีคนมายุ่งนะคะ
อืมนานนานยายยาย
มีคนมาซนนะครับมีคนมาช่วยรีวิวทุเรียนด้วยนะคะ นู่ น้อง เกือบแล้วตาเกือบแล้ว เน่ <laughs> ยาย ดู
ไม่เดียวไม่เดียว
ลักกี้ ลักกี้
น้องดู โอ้
โอ้
ยายโอ้ยเละโอ้ยเสีย
เออ
ไม่เป็นไรยังสวยอยู่
ลักกี้
ยาย
ลักกี้
ไม่
ลักกี้เอ้ยลักกี้เอ้ย
ไป
ดูเละตุ้มเปะคนแก่ทุเรียน
เออไม่เป็นไร้
โอ ย
ได้แล้ว
แกะได้แค่นี้ก่อนนะคะ
อื
เอายายชิม
ม
ยายกำลังชิม
อร่อยมากพี่น้องเอ้ยอร่อยแล้ว
ตาชิมยัง จะไงร้อยแม่เอาบางบน
ไงเรื่องไม่เอาหมูบนไงอ่ะ
แซ่บไหมพ่ออร่อยไหม
ร้อยกินก่อน
เอายายชิม
ของศรีสะเกษนะจ๊ะอร่อยอร่อย
เอาหินไป
ชิมอันเล็กเหมือนจะไม่เละยาย
ไหนคะ อืม อืม
นี่เรือไหมลูก
นี่นะคะ
ก็สองอร่อยจ้ะ
เพราะแน่เพราะจะชิมให้ดูอันนี้
อืมงอมอร่อย
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อย
นี่ทุเรียนนะคะ ทุเรียนศรีสะเกษเขาจะแบบเนื้อมันเนียนเนาะพ่อเนาะเนื้อมันแบบ เนื้อแบบ เนียนนุ่ม
เนียนนุ่ม โฆษณาใจยอด
<laughs> อร่อยมากค่ะ อ้าว
ไงน้องร้อย
ยังไงเนี่ย อ่ะใกล้ๆสิโอ้โห
อื มอร่อย
<laughs> ยาย จะแกะทุเรียนอีกนะคะ นี่ทุเรียนนะคะทุเรียนจากศรีสะเกษทุเรียนจากถิ่นภูเขาไฟนะคะอันนี้เราแกะรวมแล้วนะคะทั้งสองลูกนะคะแต่ว่าเรากินไปเม็ดสองเม็ดแล้วนะคะจากในจานนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คุณตา
โอ้สวย
สวยมากนะพ่อเนาะ
สวยมากเลย น่าทานจริง
สุดยอดแต่มันสวยมากนะพ่อดูอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันหวานมากนะ
อืม
นี่ค่ะทุเรียนนะคะทุเรียนจากถิ่นภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะเราปอกได้แล้วนะคะหนึ่งปอกเอง <laughs> มันก็เลยเละตุ้มเป๊ะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ดีนะคะเนี่ยที่อุตส่าห์ปอกได้ขนาดนี้ นะคะอันนี้ก็คือประมาณ2ลูกนะคะแต่เรากินไปก่อนแล้วที่จะใส่จานนะคะประมาณ 2-3 พู ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่ามันค่อนข้างจะสุกหน่อยนึงนะคะกว่าจะมาถึงเราเนาะแต่ว่าก็ยังคงความอร่อยอยู่นะคะทั้งหมดนี้นะคะว่าประมาณ 1,120 บาทนะคะรวมส่งถึงเกาะลันตาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูกันจะๆเลยนะคะว่า มันจะแซ่บเหมือนคำร่ำลือหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวมาชิมให้ดู ชิมลูกไหนดีขอเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเพราะว่าจริงๆทุเรียนมันเพิ่งมาส่งเมื่อกี้หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จพอดีนะคะแล้วกลัวมันจะแบบ สุกจัดเกินก็เลยรีบแกะตอนนี้ก็เลยขอชิมลูกเล็กๆให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่ามัน อร่อยเหมือนที่เขาพูดกันไหมนะคะนี่
อือหือ
เนี่ยสวยอยู่นะพ่อนะอันเนี้ย ดูเนื้อนะคะ คือแบบ เนียนมากนะ เนียนแบบ อร่อย นี่นะคะ อร่อยยาย
ไป มันลงก็ลงถ่ายรูปกินกัน นะ
อันนี้ยังไม่จบนะคะ สั่งไปแล้วกับเจ้านี้นะคะ แล้วก็สั่งไปเมื่อวานอีกเจ้าหนึ่ง เดี๋ยวกำลังจะมาอีก2ลูกนะคะ คือว่าช่วงนี้กินทุเรียนก็กินให้มันสะใจไปเลยนะคะ อีกเจ้าหนึ่งก็ประมาณ5กิโล 1,119 บาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยว แต่ละเจ้าจะมาคอยดูซิว่าเจ้าไหนอร่อยที่สุดนะคะ
กินแล้ว
ตาอิ่มตาอิ่ม
กินแล้ว
ค่อยกินตอนหิว อร่อย คือโดยส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันหวานมากนะ หวานมาก หวานเหมือนปลูกแล้วใส่น้ำตาลเนาะยาย แต่ว่าอร่อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบหวานๆเนาะ แต่ว่า
หวานจริงๆ
หวานมากจริงๆ ถ้าใครสั่งไปก็ไม่น่าจะผิดหวังนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนมากนะคะ อันนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆอีกที สรุปก็ผ่านค่ะ อร่อยใช้ได้อยู่เนาะ นี่ วันนี้ก็มารีวิวทุเรียนศรีสะเกษให้ชมแล้วนะคะ หวังว่าใครที่ อยากจะทานก็ไม่น้ำลายหกตามกันเนาะ <laughs> ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ถ้า พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศเนาะบางทีมันก็หาทานยากนะคะ ก็เข้าใจเนาะแต่ว่าพอดียังอยู่เมืองไทย เราก็หาทานง่ายเนาะเราก็เลยสั่งมาจากศรีสะเกษมาส่งที่เกาะลันตานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ จานนี้ขอเก็บไว้ทานตอนหลังนะคะ แต่ว่า confirm ว่าอร่อยแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยาย โอเค ไปแล้วค่ะพ่อ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย นี่เปลือกทุเรียน
ย
<laughs>